บทที่19ใช้หนี้สงเย็นวันโกนยายก็จัดเตรียมข้าวของตลอดจนผ้าผ่อนท่อนสบายไว้เสร็จเรียบร้อยไม่ลืมที่จะสั่งหลานชายว่า ไอ้หนูไปขุดดินมาสามก้อนเตรียมเอาไว้วันนี้เอาสามก้อนเฉลยครับยายทุกทีเห็นเอาไปก้อนเดียวคนอื่นเขาไม่เห็นหาบดินไปวัดกันเลยมีบ้านเราบ้านเดียวนี่แหละผมน้าอายเขาจะตายอยู่แล้วหลานชายทำกระเงา้ากระงอดก็เพราะบ้านอื่นเขาไม่ทำกันนะซียายถึงต้องให้เองขุดมาสามก้อน แต่ถ้าผมเป็นยายนะผมจะเลิกหาบดินไปวัดในเมื่อบ้านอื่นเขาเลิกทําแบบนี้กันแล้วยายก็น่าจะเลิกบ้างคนเป็นหลานแนะนำยายไม่ชอบเอาอย่างใครถ้าสิ่งที่ยายทํานั้นดีแล้วก็ได้บุญถึงคนอื่นเขาไม่ทํายายก็จะทํายายถือความถูกต้องเป็นเกณฑ์ไม่ได้ถือเสียงข้างมาก แล้วการหาบดินไปวัดมันถูกต้องยังไงล่ะยายก็เป็นการใช้นี่สงไงละ่ะเราไปวัดเหยียบดินติดเท้ามาเป็นบาปจึงต้องใช้นี่สงการเป็นนี่สงก็เป็นบาปเป็นกรรมนะยายอธิบายบาปยังไงเหยียบแค่นิดเดียวหลานชายคงเถียงแต่หลายครั้งหลายหนเข้ามันก็ ทำให้มากและใช่ว่าจะมีแต่เราไปวัดเมื่อไรคนอื่นๆเขาก็ไปกันตั้งเยอะต่างแยะก็พากันไปเหยียบดินติดเท้ากลับมาบ้านดินวัดก็พร่องก็ให้พระถมเอาเองสิท่านอยู่ว่างๆไม่ได้ทำงานอะไรกินแล้วก็นอนคนเกลียดพระว่าไอ้หนูเอ็งหาเรื่องให้บาปกินหัวอีกแล้ว เรื่องอะไรไปว่าพระสงฆ์องค์เจ้ายายปรามก็หรือไม่จริงละยายพวกพระเนี่ยเอาเปรียบชาวบ้านหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้แกลยายห้ามเสียงดุนานทีปีหนหลอกที่ยายจะเปลี่ยนจากไอ้หนูมาเป็นไอ้แกลหนุ่มน้อยจึงต้องหยุดทั้งที่ยังคันปาก ลองยายเรียกอย่างนี้ก็แปลว่าเหลืออดเหลือทนจริงๆเขาไม่ต้องการมีเรื่องกับยายวันโกนวันพระยายไม่ควรจะมีโมโหลงไปขุดดินมาได้แล้วยายเตือนซ้ำคนที่เคยไว้ผมแกรจึงทำตามด้วยการลงเรือนไปหาเสียมาขุดดินเตรียมเอาไว้เมื่อถึงเวลานอนยายสวดมนต์ไหว้พระ เหมือนเช่นเคยและหลานชายก็มานวดให้ตามปกติต่างคนต่างไม่พูดเพราะยังตึงๆกันอยู่แต่แล้วในที่สุดยายก็ปรารบขึ้นว่าไอ้หนูเอ้ยหมูนี้โจรผู้ร้ายชุกชุมเขาปล้นกันที่ตำบลบางปทุนนุน่นตีชิงวิ่งราวกันไม่เว้นแต่ละวันขโมยวัวควายกันก็มาก เราจะเอาเงินทองไปซ่อนไว้ที่ไหนดีไม่รู้สิยายผมไม่มีเงินไม่มีทองจะซ่อนหลานชายพูดแบบงอนๆแต่ยายมีถึงเองจะไม่มีแต่ของยายมียายเน้นตรงคำว่ามีออกนึกหมันไส้ที่หลานชายทำเป็นไม่รู้มีก็เรื่องของยายไม่ใช่เรื่องของผม หนุ่มน้อยอยากจะให้ยายพูดว่าของยายก็เหมือนของเองเพราะยายเก็บไว้ให้เองหากยายก็ไม่พูดเขาอยากได้สมบัติของยายแต่ก็นั่นแหละยายมีลูกถึงเจ็ดคนพวกป้าปาลุงๆหรือจะยอมให้เขาครอบครองแต่เพียงผู้เดียวเรื่องเงินทองทรัพย์สมบัติไม่เข้าใครออกใครพี่น้องครานตามกันมาก็ยังฆ่ากันตาย เพราะแย่งสมบัติกันในเมื่อเองคิดอย่างนั้นก็ดีแล้วยายจะได้ขายเอาเงินมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาให้หมดไม่ต้องเก็บไว้ให้ใครเพราะไม่มีคนอยากได้ถึงมีคนอยากได้ยายก็ไม่ยอมให้รอบผมรู้ว่ายายนะ่ะห่วงสมบัติยิ่งกว่าอะไรยายไม่ห่วงหรอกไอ้หนูไม่ห่วงและไม่ห่วง ไม่ห่วงแล้วถามผมทำไมว่าจะเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนดีคนไม่ห่วงไม่ห่วงสมบัติเขาไม่คิดจะเอามันไปซ่อนหรอกยายโจนมันจะเอาก็ให้มันเอาไปจริงไหมละ่ะคนเป็นหลานยังคงประชดประชันที่เอ็งพูดนั่นนะ่ะเพราะยังไม่เข้าใจที่ยายพูดนะไอ้หนูไม่เข้าใจมากๆเสียด,ด้วย ยายพูดอย่างรู้สึกอ่อนใจแต่เอาเถอะยายจะพยายามอธิบายให้เองฟังถ้าเองพอที่จะมีสติปัญญาอยู่บ้างก็คงจะเข้าใจคืออย่างนี้นะที่ว่าไม่หวงไม่หวงสมบัตินั้นหมายความว่ายายจะไม่เอาจิตไปผูกพันไว้กับมันเพราะถ้าทำอย่างนั้นก็ต้องตายไปเป็นเปรต หรือไม่ก็เป็นจิิงจกตุกแกคอยเฝ้าสมบัติยายไม่ต้องการอย่างนั้นแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้โจรผู้ร้ายมันเอาไปเพราะคนพวกนั้นมันเป็นคนทุศีลถ้ามันเอาของยายไปใช้จ่ายยายก็ไม่ได้บุญไม่ได้กุศลอะไรจึงอยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานถ้าเขาเป็นคนดีเขา ก็จะเอาไปทํำบุญและอุทิศส,ส่วนกุศลไปให้ยายแต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีเอาไปเล่นไปกินเสียหมดมันก็เป็นเรื่องของเขายายให้เขาแล้วก่อนแล้วไม่ติดใจจะเอาคืนไม่หว่าเขาจะเอาไปทํำอะไรแต่ลูกหลานยายมีตั้งเยอะจะพอแจกกันหรอครับคราวนี้คนถามอารมณ์ดีขึ้นโดยคิดว่าถึงอย่างไรก็ต้องได้รับส่วนแบ่ง เพราะตัวเขาเป็นทั้งลูกและหลานของยายยายไม่เห็นหมดทุกคนรอบพูดก็พูดเถอะนะสมบัติที่มีอยู่ในเวลานี้ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเองส่วนที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของยายนั้นก็แบ่งให้ลูกๆเข้าไปแล้วตอนที่พวกเขาแต่งงานมีครอบครัว แล้วก็ก็มีฐานะดีกันทุกคนยายจึงคิดว่าไม่แบ่งให้เขาอีกคาพูดของยายทำให้คนที่กําลังทําหน้าที่นวดใจพองคับอกงั้นก็แปลว่าที่เหลือทั้งหมดนี้เป็นของผมคนเดียวมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะถึงเองจะเป็นหลานแต่ยายก็เลี้ยงเองอย่างลูกเพราะฉะนั้นเองก็ต้องได้ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนแบ่ง ก็อยากจะขอร้องอะไรเองสักอย่างจะรับปากกับยายได้ไหมยายจะขอร้องอะไรผมครับจะขอแบ่งให้นางเหรียญมันบ้างยายพูดแบบเกรงใจให้ปลาเหรียญไปทำไมครับยายก็รู้ว่าปลาเหรียญน,น่ะแกไม่ใช่คนดีกินเหล้าเมาหัวราน้ำออกอย่างนั้นอีกอย่างหนึง่งยายก็แบ่งให้แกไปแล้วตอนออกเกือน ก็เพราะมันไม่ดีนะสิยายถึงต้องห่วงมันลูกทั้งท้องยายห่วงอยู่คนเดียวนี่แหละส่วนคนดีๆยายก็หมดห่วงเรื่องอะไรยายต้องไปห่วงคนไม่ดีละ่ะถ้าผมเป็นยายผมจะตัดขาดจากป้าเหรียญเลยเลือดก,ก้อนหนึ่งนึกว่ายโยนให้หมามันกินยายตัดป้าเหรียญเถอะนะครับหนุ่มน้อยแนะนำ หากยายทําตามย่อมหมายความว่าเขาจะได้ไม่ต้องแบ่งสมบัติให้ใครไอ้หนูยายรู้นะว่าเองพูดอย่างนี้เพราะความงกอย่าโลภโมโทสันไปนักเลยหลานเอ้ยเงินทองของนอกกายตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ จะเอาไปได้ก็แต่บุญกับบาปเท่านั้นเกิดเป็นคนควรจะสะสมความดีไม่ใช่ไปสะสมของนอกกายยายที่ยายพูดมานั้นนะ่ผมเห็นด้วยแต่ก็ไม่เห็นด้วยทั้งหมดหรอกนะจริงอยู่คนเราตายเอาสมบัติไปด้วยไม่ได้แต่ตอนที่ยังไม่ตายนี่สิครับเราต้องกินต้องใช้ถ้าไม่สะสมเอาไว้ และจะเอาที่ไหนมากินมาใช้ฟังเหตุผลของหลานแล้วยายก็เถียงไม่ออกจึงไม่เถียงตกลงยายจะฝังสมบัติไว้ใ้้ถุนบ้านพรุ่งนี้หลังจากยายกลับจากวัดเราไปช่วยกันขุดหลุมเข่าสองหลุมพอค่ำๆกะว่าคนเข้าเข้าบ้านเข้าเรือนกันแล้วเราค่อยเอาลงไปฝัง ผมว่าเอาไปฝังตอนดึกๆดีกว่ารอให้ชาวบ้านเขาหลับนอนกันแล้วจะได้ไม่มีใครสงสัยว่าเราไปทำอะไรใต้ทุนบ้านเออก็เข่าทีดีเหมือนกันเป็นอันว่าเราจะฝังไว้ใต้ถุนบ้านพรุ่งนี้เช้าเองช่วยไปซื้อไหยขนาดใหญ่มาสองลูกยายจะเอาใส่เงินลูกหนึ่งเอาใส่ทองลูกหนึ่งนุ่มน้อยทำตาลุกเมื่อได้ยินยายพูด ยายมีเป็นหายหาๆเรลอครับอาจจะเกินด้วยซ้ําแต่เอาเถอะฝังไว้สองหายก็พอที่เหลือเก็บเอาไว้บนบ้านตามเดิมเกิดขโมยขจรมาปร้นจะได้แบ่งแๆให้มันไปบ้างโอ้โหใจดีขนาดนั้นเหรือยายไม่ใช่ใจดีหรอกไอ้หนูยายรักษาศักดิ์ศรีต่างหากยายพูดมีเลสไน ผมไม่เข้าใจก็หมายความว่าถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรไปเลยเราก็เสียศักดิ์ศรีเพราะโจรมันก็จะเอาไปพูดได้ว่าบ้านยายจางไม่มีสมบัติอะไรเลยเสียแรงมาปล้นใช่จะรักศักดิ์ศรีแต่ยายเมื่อไรหลานชายก็เช่นกันเขาก็เลยรีบสนับสนุนว่าจริงของยายแมม ผมชัดอยากเป็นโจรซะแล้วสิจะได้ปล้นบ้านยายจางเป็นรายแรกไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นหลอกหลานเอ้ยถึงไม่ปล้นสมบัติเหล่านี้มันก็ตกเป็นของเองอยู่แล้วยายพูดอย่างนึกหมันไส้คนที่เป็นหลานแต่ผมไม่อยากแบ่งให้ป้าเหรียญนีน่นาหนุ่มน้อยเผลอบอกความในใจไอ้หนูยายเสียใจเหลือเกิน เสียใจที่มีหลานจิตอกุศลคับแคบเห็นแก่ตัวอย่างเองนางเหรียญมันเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่เองเป็นลูกของยายทำไมเองไปอิจฉามันเพราะเรื่องทรัพย์สมบัติแค่นี้ยายรู้นะว่าเองจงเกลียดจงชังมันเพราะอะไรเพราะแกเป็นคนไม่ดีกินเหล้าเมาหัวราน้ำพูดเสียงห้วนห้วน ถ้าเองจะเกลียดมันโดยเหตุผลที่ว่ามันเป็นคนไม่ดีเองก็ต้องเกลียดตัวเองด้วยจริงไหมไม่จริงหรอกยายเรื่องอะไรผมจะต้องไปเกลียดตัวเองอ้าวถ้าเองเกลียดคนไม่ดีก็แปลว่าเองเกลียดตัวเองหรือเองจะเถียงว่าเองเป็นคนดีแต่ผมไม่เคยกินเหล้าผมไม่เคยเมาหัวราน้ำอย่างป้าเหรียญ คราวนี้หลานชายเถียงเสียงอ่อยแต่นั่งเหรียญมันก็ไม่ได้ไปยิงนกตกปลาตีหัวหมาด่าแม่เจ็กมันเองอย่านึกนะว่ายายไม่รู้เองไปทำอะไรมาบ้างตาเจ็กบกแกเพิ่งมาฟ้องยายว่าเองชอบแกลงแกขโมยหมูของแกเป็นกิโลกิโล คราวนี้คนฟังทำตาปริบๆนึกถึงเพลงที่ก็แต่งล้อเลียนแกเจ็กบกตกน้ําตายเมียร้องไห้เสียดายแจ็กบอกแต่แกก็ไม่ว่าอะไรยายยายหลับเถอะผมชักง่วงแล้วยิ่งพูดยิ่งเสียเปรียบจึงบอกให้ยายรีบๆหลับเสียง่วงก็ไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าไปวัด กยายบอกหลานชายกราบคนเป็นยายสามครั้งแล้วจึงลุกออกไปเมื่อถึงห้องก็ล้มตัวลงนอนโดยไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์วันนี้ยังไม่มีอะไรที่จะให้พระท่านช่วยฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสวดมนต์เขาคิดเข้าข้างตัวเอง ประมาณสองยามทั้งยายและหลานต่างก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนตะโกนโวกเวกอยู่หน้าบ้านแข่งกับเสียงเห่ากันโชคของนางดางกับนางดำคนเป็นหลานนอนเงี่ยหูฟังว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนคนเป็นยายลุกขึ้นเดินย่องเข้าไปในห้องหลานกาะซิบถามว่าไอ้หนูเอ็งได้ยินเสียงอะไรไหม คล้ายๆมีคนมาเรียกที่หน้าบ้านผมกำลังฟังอยู่เนี่ยว่าเป็นเสียงใครทำไมมาเรียกข้าม,มืดดึกดื่นอย่างนี้ยายว่าผมออกไปตะโกนถามเขาที่นอกชานดีไหมยายไม่ดีไอ้หนูอย่าไปเป็นอันขาดเกิดเสือสางมันตั้งใจมาปร้นเองออกไปยืนอย่างงั้นก็เท่ากับเป็นเป้ากระสุนให้มัน จำไว้เที่ยวนาหลานใครมาเรียกกลังกล่ำกลางคืนอย่าออกไปให้เขาเห็นตัวยายบอกกลยุทธ์แม้จะไม่เคยออกศึกหากยายก็รู้ทีหนีทีไล่แล้วจะทำยังไงล่ะยายถึงจะรู้ว่าใครมาหามาทำไมหลานชายถามก็แอบดูสิแอบดูแล้วก็เงียหูฟังว่าเสียงมาจากทางไหน ลุกขึ้นแล้วก็ไปแอบดูตรงฝาบ้านที่ติดก,กับชานเรือนดูว่าใครมาเรียกยายกับหลานพากันย่องไปยังที่ไม้ตรงฝามีรูเล็กๆที่เป็นตาไม้ยอยู่รูยายจึงบอกให้หลานแอบดูตรงนั้นแสงนวลของพระจันทร์วันขึ้นสิบสี่ค่ำทำให้หนุ่มน้อยมองเห็นผู้ชายกลุ่มหนึง่งยืนเรียกอยู่หน้าประตูรัว้ว คนหนึ่งถือคบใต้สองทางด้วยแสงจากดวงจันทร์คงไม่สว่างพอป้าจางครับตื่นหรือยังผมผู้ใหญ่ปโปรงมาเรียกคนถือคบใต้ตะโกนหนุ่มน้อยจำได้แม่นด้วยแสงจันทร์และแสงใต้ทำให้เห็นหน้าบุรุษนั้นชัดเจนยายผู้ใหญ่ปโปรงน่ะ้้าทางมีธุระสำคัญ เขาพากันมาตั้งห้าหกคนแน่เองเห็นชัดหรือใช่ผู้ใหญ่โปร่งแน่นะยายยังไม่ไว้วางใจแน่สิยายไม่เชื่อยายลองแอบดูตรงรูเนี่ยดูสิครับเขาขยับออกมาเพื่อให้ยายแอบดูบ้างไม่ต้องรอกหูตาฝ่าฟางอย่างนี้ถึงดูไปก็เห็นไม่ชัดเอาเถอะ เมื่อเองแน่ใจว่าใช่ก็คงใช่ไปรีบจุดตะเกียงเข้ายายจะออกไปถามเขาว่ามีธุระอะไรว่าแล้วยายก็เปิดประตูออกไปยืนที่นอกชานพรางตะโกนถามผู้ใหญ่หรือมีธุระอะไรค่ำค่ำมืดมืดละ่ะรอเดี๋ยวนะจะให้หลานไปเปิดประตูให้ไม่ต้องก็ได้ป้า ผมจะมาขอแรงเจ้าแกรให้มันไปช่วยตามควายหน่อยไอ้ค้ำกับไอ้คูนควายตะด้วงถูกขโมยมันลักเอาไปเสียงผู้ใหญ่โปร่งตะโกนตอบมาอย่างงั้นหรอกหรือข้าจะให้เข้าไปเดี๋ยวนี้แหละพอดีกับหลานชายถือตะเกียงเดินเข้ามายายจึงบอกว่าเอ็งรีบไปใส่เสื้อใส่แสงให้เรียบร้อย และไปช่วยเขาตามควายหน่อยผู้ใหญ่โปรงบอกว่าควายตาด้วงถูกขโมยลักไปไอค้ำกับไอคูน่หรือยายแล้วจะได้คืนไหมเนี่ยนุมน้อยรู้สึกวิตกแทนเจ้าของควายจะว่าไปแล้วเขาก็คุ้นเคยกับไอค้ำกับไอคูนเป็นอย่างดีด้วยเคยขี่มาเล่นบ่อยๆในความคิดของเขา ไอค้ำกับไอคูนเป็นควายหนุ่มที่หลอที่สุดในตำบลบางม่วงหมู่หากมีการประกวดประขันควายเขาจะบอกให้ตาดวงส่งเจ้าสองตัวนี้เข้าประกวดพวกคนเท่าคนแก่ก็พูดกันว่าควายสองตัวนี้มีลักษณะต้องตามตำราทุกประการหากไม่ได้มันคืนมาคงเสียดายกันไปทั้งตำบล ตัวเสร็จหนุ่มน้อยก็ออกไปสมทบกับกลุ่มที่มารอยอยู่หน้าประตูรั้วบ้านจะไปทางไหนกันดีครับเขาถามผู้ใหญ่ปโปรงก็แยกย้ายกันไปตามทั้งสี่ทิศนั่นแหละก่อนมาตามเองข้าส่งไปทิศเหนือกับทิศตะวันตกแล้วที่เหลือนี่แยกกันไปทิศใต้กับทิศตะวันออกทิศละห้าคนยังขาดอีกสองคน ประเดี๋ยวจะไปขอแรงบ้านอื่นต่อไว้กันเถอะแล้วคนทั้งแปดจึงพากันเดินต่อไปแต่และคนถืออาวุธประจำตัวเช่นปืนดาบหอกและบางคนก็ถือไม้คมแฝกคนชื่อจเจริญเท่านั้นที่เดินตัวเปล่าเพราะไม่มีอะไรจะถือเหมือนคนอื่นๆเขาล้านชายไปแล้ว ยายจึงเข้าบ้านจัดการปิดเรือนลงสลักประตูอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วจึงเข้าห้องพระสวดมนต์ภาวนายายสวดบทชัยมงคลคาถาหรือที่เรียกว่าคาถาชนะมารอันประกอบด้วยคาถาแปดบทซึ่งพรณนาถึงพุทธวิธีที่พระพุทธองค์ทรงชนะฝ่ายอาธรรมทั้งหลายที่พากันมาผจนคนโบราณเชื่อกันว่า ใครก็ตามที่สวดคาถาชนะมารทุกวันเขาจะสามารถชนะอุปสรรคทั้งปวงได้สวดมนต์เสร็จยายแผ่เมตตาให้ตาดวงขอให้แกได้ควายคืนแล้วจึงแผ่เมตตาให้ไอ้ค้ำกับไอ้คูณ ให้มันได้กลับมาอยู่กับเจ้าของของมันมิฉะนั้นมันจะถูกนำไปขายโรงฆ่าสัตว์และต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสงสารเช่นเดียวกับวัวควายทั้งหลายจากนั้นยายก็เข้าห้องไปนอนและหลับอย่างง่ายดายด้วยเชืวัคคาถาชนะมารที่ยายสวดจะมีอนุภาพทำให้ทุกคนปลอดภัยรวมทั้งเจ้าค้ำกับเจ้าคูณด้วยเวลาตีสี ยายลุกขึ้นหุงข้าวหลานชายก็กลับมาพอดีได้ไหมไอ้หนูยายถามทั้งที่ไม่แน่ใจว่าต้องได้ได้แต่ควายขโมยไม่ได้หรอกยายมันหนีไปเสียก่อนผมเลยไม่ได้ออกกำลังเสียดายไม่งั้นจะซ้อมให้นอนหยอดน้ำข้าต้มเลยเชียวจะซ้อมเขาหรือถูกเขาซ้อมก็ไม่รู้ ผอมๆอย่างเงี้ยยังจะมาคุยยายพูดขัดคอผมก็ว่าอย่างนั้นแหละแหมงว่วงจังเลยยายผมของีบหน่อยนะครับหกโมงยายช่วยปลูกด้วยนุมน้อยขออนุญาตตามใจเองก็แล้วกันยายตอบวันพระที่ไม่มีเทศมหาชาติยายจะออกจากบ้านหกโมงเสร็จ ยกเว้นวันที่มีเทศมหาชาติจึงจะออกตั้งแต่ตีสี่กว่าๆเพื่อจะไปให้ทันฟังพระสวดคาถาพัน